และเหมือนดังฟ้าประทานให้เราเลือกได้ไซรัปลิ้นจี่กับกาแฟเลยนั่นเนี่ย <laughs> แต่เดชะบุญเนี่ยไซรัปลิ้นจี่ก็ยังมีความเมตตาที่ยังมีความหวานติดมาให้อย่างปาฏิหาริย์ครับแต่ด้วยความที่เราชงให้สาวๆเนี่ยเราก็ต้องลดความหวานให้นิดนึงครับผมก็เลยใส่แค่ สามสิบมิลลิลิตร แค่นั้นพอและด้วยความที่เนื้อเนี่ยมันก็ข้นซะด้วยสิเราก็ต้องใช้ตัวช่วยอย่างน้ำเปล่า เก้าสิบมิลลิลิตร ในการละลายแต่อย่าไปคนแบบธรรมดานะหญิงมันอาจจะไม่เข้ากันก็ได้นะเราก็ต้องออกแรงเขย่ากันสักเล็กน้อยครับเพื่อเพิ่มความนัวความนุ่มให้กับแก้วนี้ครับยิ่งออกแรงมากเท่าไหร่เนี่ยสาวๆก็จะหลงรักคุณมากเท่านั้นนะทุย top shot กาแฟที่น้องตั้งใจเลือกให้อย่างไม่ลังเลอีกสักสองออนนะครับแค่นี้เนี่ยก็นำไปเสิร์ฟให้สาวได้เลยจ้ะ